สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ Nobody ประกายแสงนาทีฮะเราอยู่ใน Nobody X ID Nobody กันอีกแล้วครับพี่บัตของเรานะครับผม วันนี้ฮะคน request มาครับคอจีนอสเลเวล1นะครับพี่ได้เลยครับ เพิ่มพลังโจมตีของฝ่ายตัวละคร 10% ทีมนี้เลยครับ มีเกนริวกันชุบจีนอสแทงทอมมาสเตอร์ซอมบี้แมนและเมลสากาดครับตีคนเดิมครับจีน่าวูดครับจริงๆทดสอบไปแล้วล่ะชนะแต่ว่าอยากรู้ว่ามันจะยิงแรงขนาดไหนครับ ไปดูกันฮะ ไปดูกันฮะตรงนี้ฮะนานแน่นอน บอกเลยผมจะดูจนจบนะไม่ต้องกดข้ามนะดูจนจบนะตรงนี้ฮะ ไปครับตรงนี้ฮะซอมบี้แมนฝั่งจีน่าวูดได้เปิดก่อนนะฮะมาครับตรงนี้ buff ก่อนเลยมาระบายมีดหมุนวนวงควงกันมาครับปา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 บมา39ล้าน damage ฮะแล้วโอ้โหระเบิดไปเลยครับ2ตัวฮะแล้วนี่ฮะเซ็ตหยอกมา2ทีฮะตรงนี้ฮะแล้วปาครับสมัยครับระเบิดจู่โจมก็กระทืบไปครับตรงนี้ปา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 ไปไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะแล้วซุยฮาโซระดมยิงกดทับจุดกดเส้นไปก่อนฮะไล่ ulti ฮะสีฟ้าได้เปิดก่อนอยู่แล้วจากการไล่ ulti ปึ๊บไป150ล้าน damage มาตรงนี้ ใบวิววนควงกันมาครับปาดมาตรงนี้ ไปแรงเท่าไหร่ฮะระเบิดจู่โจมฮะปาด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  ปาดไปแทงท็อปมาเตอร์ครับสุดจะตึงฮะใบมีดหมุนวนควงกันมาอีกแล้วฮะสขวานสับ sniper ยัดหน้ามาครับจากการไล่ ulti กับซุยฮาโซระดมยิงกดทับจุดกดเส้นฮะใส่แทงท็อปมาเตอร์ครับแน่นอนครับติด stun กันไป เอาละครับติด stun ไปอย่างนี้โดนเด้งกระโดดยัดหน้าไปอีกทีนึงฮะนี่ไม่ใช่คอ เพิ่มที่เพิ่มเลือดแล้วครับเพราะฉะนั้นแทงท็อปมาสเตอร์จะตายไวกว่าปกติหรือเปล่าครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาครับแล้วไปครับไปบี้บุบลุงควงกันมาก็ปับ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 ป้าไปตั้ง44ล้าน damage นะเซตย่อไปหนึ่งทีเซตย่อโคตรแรงแรงจัดๆนะแล้วมาครับจังหวะนี้ครับรับแรงกันแท้ครับซุยหาโซ่ครับระดมยิงกดทับจุดกดเส้นแน่นอนครับแน่แท้ครับแน่นอนแน่แท้ตรงนี้66ล้านนะโอ้โหโคตรแรงโคตรแรงตรงนี้เซตย่อครับใส่แทงท็อปใส่ซอมบี้แมนซอมบี้แมนลงไปนอนแน่นอนแล้วสะท้อนขึ้นกลับไปแล้วหมาเฝ้าบ้านแมนเด้งกระโดดใส่แทงท็อปมาสเตอร์มาจังหวะนี้เอาไหลฮะโอ้โห19ล้าน damage นะแรงจัดๆจริงๆเซตย่อโอ้โหแทงท็อปมาสเตอร์จะไปหวั่นให้ได้ครับแล้วมาแล้วครับแทงมาแล้วครับระดมยิงกดทับจุดกดเส้นครับ พอจีนอสฮะพอเจนอสจะเท่าไหร่ครับโอ้โหเกือบ200ล้าน damage นะตรงนี้ฮะโอ้โหเฮ้ย ใช่ป่ะหรือว่าเป็นพันวะ เฮ้ยมันดูน้อยๆอ๋อเมื่อกี้มีคนหายไปก่อนแล้วใช่ป่าวะ แต่ว่าฮายาขือเนี่ยปาดขึ้นมาฮะแล้วจุดชีวิตขึ้นมา2ด้วยฮะจะเอ๋ตัวเองครับแล้วคืน super telekinetic เดี๋ยวเมทัลไนท์เราได้ติดกระหน่ำซัมเมอร์เซลล์ตรงนี้ฮะติดกระหน่ำซูเปอร์ไซย่ามาฮะตรงนี้ฮะ มีคนบอกให้ใช้ไคโอเคนดีกว่าครับพี่ หมัดไคโอเคนนะฮะเพราะว่ามันเป็นสีแดงครับเดี๋ยวซูเปอร์ไซย่ามันต้องเป็นผมทองฮะแต่ว่ากลัวคนดูไม่รู้จักครับตรงนี้ฮะ ไม่รู้จักไคโอเคนนะต้องเอาซูเปอร์ไซย่าให้คนรู้จักก่อนนะตรงนี้ฮะโอ้โหเซ็ตย่อมา2ทีฮะ แล้วมาครับซุยฮาโซระดมยิงกดทับจุดกดเส้นฮะมีกระหน่ำเกริวครับไปครับตรงนี้100ล้าน damage โอ้โหเอาเรื่องฮะตรงนี้เอาอีกทีฮะสวนคืนกลับมาครับ รหัสนี้ปั้นกี่เดือนครับรหัสนี้ พี่ปั้นรหัสนี้กี่เดือนคิดว่ากี่เดือนครับเฮ้ยครับน้องนี่มันชื่อคุ้นๆฮะ ครับน้อง <laughs> ตั้งแต่อันนี้พี่บัตรเล่นตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็เลิกเล่นไป4 เดือนแล้วกลับมาใหม่นะครับผมแล้วก็เล่นยาวมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ไปครับตรงนี้ฮะ วีติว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  ตุ่ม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 66 ล้าน damage นะตรงนี้ติด stun กันไป2ตัวอีกเช่นเคยครับเพราะแทงท็อปรัดแรงอยู่ก็ได้อยู่ข้างหน้าครับแล้วหมาเฝ้าบ้านแมนมาครับเด้งกระโดดจังหวะนี้ใส่แทงท็อปมาสเตอร์แทงท็อปมาสเตอร์ยังคงรับแรงกระแทกได้ดีอยู่7 ล้าน4 แสนหรือว่า74 ล้านกันแน่สนามแรงบิดไปเราลงยิงกดทับจุดกดเส้นยัดหน้าไป นี่ยัดหน้าไปครับจะดูว่าจะแรงเท่าไหร่ฮะ67 ล้าน damage นะตรงนี้แล้วได้ไล่ ulti อันนี้ ulti ธรรม ulti ปกติแล้วนะมาครับซุยฮัสโซตุ๊บไป64 ล้านฮะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะเซตหย่อไปหนึ่งทีโอ้โหเซตหย่อไปอีกทีโอ้โห เอาละครับตรงนี้ฮะ มาครับ turn ที่3ก็สนามแรงบิดมาก่อนแล้วซุยฮัสโซครับเราดมยิงกดทับจุดกดเส้นฮะโอ้นี่คอจีโน่นะฮะ คุ้นจริงเปล่าครับคุ้นแปลกๆเหมือนเคยเกียร์ ใช่ใช่ใช่ ครับครับน้องอะแหละครับน้องเนี่ยแหละ <laughs> โดนแบนไป <laughs> ซุยฮัสโซมา อันนี้ไล่ ulti นะเท่าไหร่เท่าไหร่ตรงนี้คือ66 ล้านเป็น standard เลยนะตรงนี้ไปวิ่งหมุนวนหมุนควงกันมาใส่แทงท็อปมาเตอร์ปาดมาตรงนี้ มาครับระดมยิงกดทับจุดกดเส้นฮะแล้วยิงมาตรงนี้ฮะ ตุ่ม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 ไป ติด stun อีกเช่นเคยก็ลงไปนอน2ตัวครับแล้วมาตรงนี้ฮะใบมีดหมุนวนวงควงกันมาครับระเบิดเพี้ยติดหลบหลีกอีกเซตหยอกก็ติดหลบหลีกเซตหยอกอีกทีก็ติดหลบหลีกโอ้ติดหลบหลีกเยอะจัดตรงนี้ใบมีดหมุนวนควงกันมาอีกแล้วครับมาครับ มาครับเมทัลไนท์ครับตุยฮัสโซครับรับแรงกระแทกครับตรงนี้วีตุ่มตุ่มตุ่มเอ้ากลายเป็นว่าเมเจมเมทัลไนท์พอๆกันซะงั้นนะฮะเมเจมเมทัลไนท์พอๆกันแล้วเซตหยอกตรงนี้แทงท็อปยังไม่ตายนะแทงท็อปยังไม่ตายแล้วเดินเด้งกระโดดกันฮะปับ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  ป้าไปติดโลกเกลิวครับขึ้นมาครับตรงนี้สะท้อนขึ้นกลับไปแล้วซุยฮัสโซโลดมยิงกดทับจุดกดเส้นฮะ เอาละครับมาดูเมทัลไนท์พอจีนอสตรงนี้ ติด stun 2ตัวเอาแล้วครับเซตหย่อหมาตายเหลือเมทัลไนท์ตัวเดียวแล้วเมลสกาดปาด แต่ยังมีเขายังมีลูกไฟใช้นะครับเมลสกาดจะโอ้โหโคตรแรง เซตย่อติดลบหลีกเซตย่อติดลบหลีก ตรงนี้ชุบชีวิตขึ้นมา2แล้วเจอขึ้น super telekinetic ตื่นดื้อไปอีกตื่นดื้อยัดหน้าตื่นดื้อยัดหน้าติดลบหลีกเซตย่อพลังเซตย่อแล้วล่ะพลังเซตย่อแล้วล่ะตรงนี้เม็ดเจมหายโอ้โหแล้วเนี่ยปืนใหญ่มอดไหมครับตรงนี้ติดเผาไหม้หรือเปล่าครับ ติดเผาไหม้หรือเปล่าไม่ติดเผาไหม้นะได้โดนไฮยาขือแล้วครับตรงนี้ไฮยาขือไฮยาขือขวานสับยักษ์ใหญ่ครับช่วยยื้อชีวิตจีน่าวุฒไปครับตรงนี้ปึ๊บมา แล้วครับเซตหย่อมาหนึ่งทีติดหลบหลีกเซตหย่อมาอีกทีแทงท็อปมาสเตอร์ยังไม่ตายเลยนะชูชีวิตขึ้นมา2ตัวครับแล้วมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงมาครับตรงนี้ใส่แถวล่างกันมาเพราะแทงท็อปมาสเตอร์ยังคงรับแรงได้แถวล่างอยู่ว่าเซตหย่อมาหนึ่งทีเซตหย่อมาอีกทีหนึ่งครับสะท้อนคืนกลับไปแน่นอนนะมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงอีกรอบหนึ่งแล้วกันฮะแทงท็อปมาสเตอร์รับแรงกระแทกครับตรงนี้แล้วมาครับเด้งกระโดดฮะปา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 น่าจะไม่รอดแล้วหรือเปล่ายังคงรอดอยู่ครับ18ล้าน damage นะยังคงรอดฮะ แล้วมาแล้วครับ มาแล้วครับตรงนี้ฮะใบมีดหมุนวงควงกันมาครับควงกันมาครับ turn ที่4ฮะ turn เซตหย่อเซตหย่อยังไม่ตายฮะยังก่อนฮะยังไม่ตายฮะระดมยิงกดทับจุดกดเส้นฮะยัดหน้าครับ ตรงนี้ฮะตุ้ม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 69ล้านเรียบร้อยหรือเปล่าครับใบมีดหมุนวนควงกันมาอีกแล้วโอ้โหเอาแล้วครับอย่าเพิ่งตายนะโอ้โหโดนเด้งกระโดดน่าจะตายแล้วเนี่ยโดนเด้งกระโดดแทงท็อปมาสเตอร์ถึกไว้ไม่ไหวฮะตรงนี้แต่ไม่ทันไหนเขาติด stun อยู่สนามแรงบิดไปเอ้าโดนฮะแล้วโดนมีกดทับกดเส้นนะเอาแล้วครับตรงนี้ฮะไปครับ ไปครับตรงนี้34ล้านยังไงโดนเซตหยอครับยังครับไปไม่หมุนวนก่อนครับวิกกี้ไล่ ulti จากสนามแรงบิดเท่านั้นฮะโดนเซตหยอแน่นอนฮะตรงนี้เซตหยอล่วงมาตาหายครับเซตหยออีกทีเอ้าแล้วเรียบร้อยครับ นี่ฮะ โอ้โหเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์ฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับใครอยากดูคอไหนนะครับมาขอในไลฟ์ได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้ฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ ยอด เฮ้ยเดี๋ยวมันจะครบ8นาทีแล้วให้ครบ8นาทีกันมาดู damage กันดีกว่าหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้าน1,838ล้าน1,838ล้านโอเค8นาทีพอดี